สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 ครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวันที่ 29 มิถุนายน 2566 นะครับซึ่งแข่งขันกันทั้งหมด 6 คู่ 2 สนามนะครับ ไทยกับเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพ สำหรับตอนนี้นะครับมีการแข่งขันอยู่ก็คือโปแลนด์กับเยอรมันนะครับคู่แรก 10 โมงเช้านะครับเวลา 10 นาฬิกาเนี่ยกำลังแข่งขันกันอยู่นะครับคู่ที่ 2 จะเป็นโครเอเชียเนเธอร์แลนด์เริ่ม 13 นาฬิกาคู่ที่ 3 เป็นสหรัฐอเมริกาบัลแกเรียเริ่ม 13 นาฬิกา 30 นาทีคู่ที่ 4 บราซิลแคนาดาเริ่ม 17 นาฬิกาคู่ที่ 5 โดมินิกันเกาหลีใต้เริ่ม 17 นาฬิกาแล้วก็คู่ที่ 6 คู่สุดท้ายนะครับเป็นไทยกับตุรกีเริ่ม 20 นาฬิกา 30 นาทีครับณเวลาตอนนี้นะครับคุณผู้ชมที่แอดมินได้สรุปนะครับก็คือตอนนี้คู่ของโปแลนด์กับเยอรมันแข่งในเซตที่ 4 นะโดยที่เยอรมันชนะ 1 เซตโปแลนด์ชนะ 2 เซตนะครับเข้าสู่เซตที่ 4 อยู่ตอนนี้นะครับผลแพ้ชนะเป็นอย่างไรก็รอติดตามกันต่อ ส่วน สำหรับทางสาวบราซิลนะครับอย่างเช่นกาบีพูดถึงไทยนะหลังเอาชนะอิตาลีไปได้นะครับซึ่งหลังจบการแข่งขันเนี่ยนะครับเธอก็ออกมา พูดถึงความรู้สึกนะครับที่ไม่มาประเทศไทยนะครับสำหรับกาบีซุปตาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ บราซิลนะครับที่พูดถึง สาวไทยวันที่ 29 มิถุนายน 2566 ควันหลงจาก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบราซิลเอาชนะอิตาลี ไปถึง 3-2 เซตด้วยสกอร์ 26-28 25-20 19-25 25-21 และ 15-10 ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สนามที่ 3 ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ที่ผ่านมานะครับซึ่งกาบีได้ออกมาพูดว่า มันวิเศษสุดๆที่ได้กลับมาที่นี่ฉันตื่นเต้นมากที่ได้กลับมาประเทศไทย ที่มีแฟนๆหลงไหลในกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเป็นอย่างมาก นอกจากนี้กาบีนะครับยังพูดถึงเกมที่เอาชนะอิตาลีด้วยว่าเรารู้ว่ามันจะเป็นเกมที่ยากมากฉันรู้สึกว่าเราเริ่มต้นได้ดีแต่เราพลาดโอกาสทองที่จะเอาชนะเซตแรกการบล็อก และเรา การป้องกันเนี่ยของเราทำงานได้ไม่ดี ในช่วงต้นเกมแต่เรามีความอดทนที่จะเปลี่ยนแปลงมัน เมื่อเราแก้ปัญหานั้นดุดันมากขึ้นในเกม ซึ่งเป็นเกมเสิร์ฟลดความผิดพลาดลงเกมของเราก็ดีขึ้นฉันภูมิใจในทีมเพราะเราไม่เคยยอมแพ้และนี่คือชัยชนะที่สำคัญมากสำหรับเรา ส่วนทางด้าน กัปตันทีมญี่ปุ่นนะครับโคกะเนี่ยนะครับก็ออกมาขอบคุณแฟนชาวไทยนะครับที่เชียร์ตลอดเกมเลยนะครับสำหรับในการแข่งขันศึกเนชั่นลีกที่ผ่านมานะครับโดยที่เมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับความเคลื่อนไหว ซึ่งหลังจบการแข่งขันนะครับทางโคกะ วอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นเนี่ยนะครับกล่าวว่ากองเชียร์ไทยที่เข้ามาเชียร์เราตลอดเกมทำให้เรารู้สึกดีใจมากค่ะเซตที่ 5 ที่เรากลับมาได้เพราะเราเน้นเรื่องเสิร์ฟพยายามเสิร์ฟให้ดีค่ะเกมกับไทยเรารู้ว่าทีมไทยเล่นเร็วมากแต่ยังไงก็ฝากแฟนๆชาวไทยเชียร์พวกเราด้วยนะคะเราจะเล่นให้เกมนั้นเป็นเกมที่สนุกค่ะสำหรับญี่ปุ่นนะครับมีโปรแกรมในการที่จะพบกับวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยนะครับก็คือวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 เวลา 20:30 น.ตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมก็สามารถรอติดตามชมได้เลยนะครับทีนี้นะครับเรามาส่องคอมเมนต์กันคุณผู้ชมคอมเมนต์เนี่ยนะครับเป็น FC ของสาวไทยเนี่ยครับก็คือเขาบอกว่าในเรื่องของการดูสถิติหรือว่าการดู แมตช์ที่ผ่านๆมาของสาวไทยเนี่ยนะครับเขาออกมาแสดงความคิดเห็นดังนี้ก็คือว่า ดูทีมญี่ปุ่นครับตัวเท่าๆกันพอๆกับทีมชาติไทยเลยแต่ทีมญี่ปุ่นเนี่ยไม่ยอมปล่อยให้ลูกตกพื้นง่ายๆและวิ่งรับลูกบอลทั่วสนามญี่ปุ่นตัวเล็กกว่าทีมฝั่งยุโรปและอเมริกาแต่ญี่ปุ่นใช้ความคล่องตัวและความว่องไวเข้าสู้ครับปลอยากให้ทีมชาติไทยชุดนี้ไปได้ดีกว่านี้ครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะครับหลังจากที่เรียกง่ายๆว่าสาวไทยเนี่ยนะครับก็แพ้ในสนามที่2มา4แมตช์นะครับแล้วก็ เพิ่งจบแมตช์ไปเนี่ยนะครับกับทางทีมชาติ ของเนเธอร์แลนด์นะครับก็คือแพ้ไป 0-3 เซตก็เลยเป็นการแพ้แบบ รวดเดียว5แมตช์ประมาณนี้นะครับทาง FC ของทีมสาวไทยเนี่ยนะครับก็คืออยากจะให้เนี่ยลองดูเรื่องของทักษะของญี่ปุ่นดูว่าเขามีวิธีการสู้กับทางโซนยุโรปอย่างไรในเรื่องของความสูงประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจาก FC ที่เขาติดตามวอลเลย์บอลหญิงไทยมาโดยตลอดนะคุณผู้ชมนะทีนี้นะครับเรามาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของคะแนนนะคุณผู้ชมสำหรับรอบลึกนะครับรอบ8ทีมสุดท้ายเอารอบ8ทีมที่ดีที่สุดนะครับคุณผู้ชมเพื่อนำไปสู่รอบที่ลึกขึ้นนะครับแล้วก็นำไปสู่การต่อสู้เพื่อชิงแชมป์เนชั่นลีก 2023 นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ตารางคะแนนนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่า สำหรับทีมชาติไทยเนี่ยนะครับรั้งอันดับที่13นะครับตอนนี้แข่งทั้งหมด16ทีมนะคุณผู้ชมเขาจะคัดไป8ทีมนะ อันดับที่3เรามีแค่8แต้มนะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะครับตอนนี้สหรัฐอเมริการังอันดับที่1มี21แต้มนะครับแล้วก็โปแลนด์21แต้มบราซิล20แต้มนะครับเยอรมัน19แต้มตุรกี20แต้มจีน18แต้มญี่ปุ่น18แต้มตอนนี้อิตาลีนะครับ13แต้มแคนาดา13แต้มเซอร์เบีย13แต้มตอนนี้นะครับถ้าจะโฟกัสนะคุณผู้ชมเราโฟกัสที่อันดับที่8นะซึ่งตอนนี้นะครับมีการแข่งทั้งหมด9แมตช์ทุกคู่แล้วนะครับอันดับที่8เนี่ยนะครับจะเป็นอิตาลี13แต้มแล้วก็ตามด้วยแคนาดาแล้วก็เซอร์เบีย13แต้มคุณผู้ชมซึ่งห่างจากทีมสาวไทยเนี่ยนะครับ5แต้มครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ยากมากคุณผู้ชมเพราะว่านะครับเราจะต้องทำให้3แมตช์สุดท้ายที่เหลืออยู่เนี่ยชนะหมดเลยแล้วเราก็จะต้องมาลุ้นคู่ต่อสู้อีกนะครับ อย่างเช่นต้องลุ้นว่าอิตาลีเนี่ยจะต้องไม่ชนะเลยแคนาดาเหมือนกันนะครับแล้วก็เซอร์เบียนะครับจะต้องไม่ชนะเลยหรือว่าถ้าเกิดว่า ชนะเนี่ยอาจจะต้องชนะเป็น3-2 เซตประมาณนี้นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยสาวไทยต้องชนะทั้ง3แมตช์เลยถึงจะพอมีลุ้นนะคุณผู้ชมนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชนะเลยเนี่ยนะครับ อาจจะไม่มีลุ้นเลยแล้วที่สำคัญจะต้องชนะไม่3-0 เซตก็ต้อง3-1 เซตด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับสำหรับที่จะเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายที่เป็นรอบลึกนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้ก็เอาใจช่วยนะครับแต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้แต่มันยากพอสมควรเพราะว่าเราแพ้แมตช์ล่าสุดของเนเธอร์แลนด์ไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเก็บชัยชนะกับเนเธอร์แลนด์ได้3แต้มเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเพิ่มเป็น11แต้มมันก็ยังจะพอมีลุ้นขึ้นไปหน่อยนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับเราเหลือแค่3แมตช์เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะ ทีนี้นะครับก็จะต้องมาลุ้นอย่างเช่นอิตาลีแคนาดาเซอร์เบียนะครับทีมเหล่านี้จะต้องลุ้นให้เขาแพ้ แล้วก็แพ้ต่อเนื่องแล้วก็แพ้ทั้ง4แมตช์เลยนะครับถึงที่จะพอมีขยับขึ้นไปได้ถ้าเกิดว่าเราชนะอย่างเช่นเราแข่งกับตุรกีญี่ปุ่นแล้วก็บราซิลนะครับถ้าเกิดว่าเราชนะเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะมีคะแนนเพิ่มขึ้นไปได้นั่นเองส่วนนะครับ ทีมชาติที่อยู่หัวเนี่ยครับก็คือเขาลอยลำแล้วแหละคุณผู้ชม คือถ้าเกิดแพ้สักแมตช์2แมตช์ก็คงจะไม่เป็นไรอ่ะน่าจะได้เข้ารอบเหมือนเดิมนะแอดมินว่านะนี่ก็เป็นตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องของการเข้ารอบลึกใน Nation League 2023 เนี่ยที่เป็นรอบลึก8ทีมสุดท้ายเนี่ยของสาวไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะยากแล้วก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะตอนนี้นะคุณผู้ชมนะถ้าเรามองตามตารางคะแนนที่เป็นอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่ง การคัด8ทีมสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะคัดไปสู่ในส่วนของรอบลึกแล้วก็หาแชมป์ Nation League 2023 แต่ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชม Nation League 2024 ก็มีคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าเราพลาดปีนี้จริงๆเนี่ยนะครับปีหน้าก็มีแล้วเราก็ไปปรับปรุงนะครับในส่วนที่เรามีข้อ ผิดพลาดบกพร่องตรงไหนนะครับต้องปรับปรุงตรงไหนเพื่อที่จะนำมาสู่สนามนะครับในแมตช์หรือว่าการแข่งขันในครั้งต่อไปได้นั่นเองนะคุณผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมสาวไทยสู้ๆนะครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับในวันที่ 29 เรามีนัดนะคุณผู้ชม 29 มิถุนายน 2566 เรามีนัดนะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับหรือ 20:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับแข่งที่ประเทศไทยนะคุณผู้ชมใครมีบัตรก็ยินดีด้วยนะครับไป ชมไปดูได้เลยนะครับน่าจะสนุกนะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีบัตรนะครับก็รับชมทางออนไลน์นะครับชมทางการถ่ายทอดสดนะครับช่อง 7 HD กด 35 หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับถ้าเกิดว่าสะดวกนะครับมาที่คลิปของแอดมินแอดมินจะปักเอาไว้ให้นะครับเป็นคอมเมนต์เนี่ยนะครับเป็นลิงก์ใต้คลิปนะครับสามารถกดเข้าไปชมการถ่ายทอดสดได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของช่อง 7 HD นะครับเป็นเว็บไซต์นะคุณผู้ชมนี่ก็เป็น ในส่วนของการแข่งขันทีมชาติไทยแมตช์ที่ 2 สนามที่ 3 แล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะพบกับทางตุรกีนะครับก็ขอให้ทีมสาวไทยเอาชนะตุรกีในแมตช์นี้ให้ได้นะครับตอนนี้นะครับในเรื่องของอันดับโลกนะคุณผู้ชมอันดับโลกตอนนี้นะครับของไทยเราเนี่ยยังรั้งอันดับที่ 14 ของโลกอยู่นะครับมีทั้งหมด 186.16 แต้มนะครับซึ่งก็ถูกหักไป จากแมตช์ที่เราแพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ตอนนี้เนเธอร์แลนด์นะครับขยับไป 1 อันดับนะครับคุณผู้ชมเป็นอันดับที่ 10 ของโลกซึ่งเนเธอร์แลนด์มีคะแนน 249.68 คะแนนนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของอันดับโลกณตอนนี้นั่นเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอล สวัสดีครับ